เดี๋ยวมาดู ยาคูกับ ลูกมะนาวเราโอ้โหนี่มันผิดกันเลย
โอ้โหยาว
ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่กว่าครับวันนี้ทางสวนเกษตรเสริมทรัพย์ครับ พอดีว่าคุณพ่อได้ถ่ายกระถางต้นมะนาวเลมอนจัมโบ้เสริมทรัพย์ ของทางร้านมาดูกันครับเดี๋ยวจะพามาดู นี่ปลูกในกระถางครับคุณพ่อได้ถ่ายไว้ นี่เริ่มติดลูกครับ จัมโบ้เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกจะยาวจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวมีลูกเก็บให้ดูครับวันนี้ นี่ครับ
ต้นเดียวโหลูกเพียบเลย
โอ้โหเกลื่อนเลย นี่ในกระถางเบอร์สิบห้าครับเราถ่ายไว้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บข้างๆกันโอ้โหนี่ลูกเกลื่อนหมดเลยกำลังออกติดเกลื่อนหมดเลยฮะเดี๋ยวมาดู จะมีให้เทียบดูว่า โอ้โหนี่กองพื้นเลยลูกอือเจอพอดีเลยลูกนี้ นี่ครับเดี๋ยวมาเด็ดกันสดๆเลย โอ้โหใหญ่ดีจังเลย เดี๋ยวโอ้โห นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า มะนาวเลมอนจัมโบ้ของทางร้านเรา เออพอดีแม่ค้านมมาส่งยาคูเมื่อกี้เดี๋ยวมาดู ยาคูกับ ลูกมะนาวเราโอ้โหนี่มันผิดกันเลย
โอ้โหยาว
ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่กว่า ลูกหนึ่งนี้สามารถ ไปชงใส่พวกเครื่องดื่มได้ฝานได้ประมาณยี่สิบ แก้วได้นะฮะ ฝานบางๆครับ แล้วไปทำเป็นน้ำได้
ไหนลอง
เดี๋ยวมาดูด้านในกันเดี๋ยวจะมาผ่ากัน ครับ นี่เลยฮะ อื้อหือ โอ้โหหอมมากเลยฮะ ดูน้ำโอ้โหนี่ ใสๆกันเลยครับ
น้ำหอมมากเลยนะฮะ
ครับผม คือพันธุ์ มะนาวเลมอนญี่ปุ่นของทางร้านเรานี่ รับประกันครับ นี่ครับ ทานน้ำมะนาวทุกวันนี่ มีประโยชน์นะครับ ช่วยแก้เจ็บคอ ระบายลดน้ำหนักอะไรได้ครับเดี๋ยวมาชิมกับตากล้องคนละครึ่ง อืม นี่มาดูกันว่า จัมโบ้เป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมกัน ว่ารสชาติเขาจะอร่อยไหม อือหือ เปรี้ยวสมใจ ชุ่มคอ ใช้ได้เลยเดี๋ยวตากล้องลองชิม อือหือ อร่อย
มันเปรี้ยวนะ
อ่าเปรี้ยวครับว่า
ถ้า ถ้าปั่นน้ำมะนาวต้องเลมอนฮะ
ต้องเลมอนอย่างเดียวครับ
ถ้าเป็นมะนาวอื่นไม่ได้เนาะ
คือ ไม่ได้ครับมันไม่ได้รสชาตินั้น แต่ผสมกับเครื่องดื่มพวกอะไร บูแดงโอ้โหที่ใช้มะนาวเลมอนนี่ รับประกันอร่อยทุกแก้วครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ว่าทางสวนเกษตรเสริมทรัพย์วันนี้พามาชิมอะไรกันขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตาม ขอขอบคุณครับ